สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ซ้อหงษ์898 พาบวกนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทีเด็ดบอลเต็งสกอร์สูงนะคะ คลิปแรกนะคะที่ซอจะทำนะคะในช่องนี้นะซอก็มีช่องเก่าอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะโดนปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยมาทำช่องใหม่นะคะ อ่ะโอเคค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากได้รับทีเด็ดบอลเต็งทุกวันนะคะ ก็กด ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยเนาะ อ่ะโอเคค่ะ สำหรับคลิปแรกนะคะสำหรับทีเด็ดบอลเต็งสกอร์สูงนะคะ ช่องนี้เนาะ ก็ซอก็ขอเลือกไปอยู่ที่ ลีกอินเดียซูเปอร์ลีกนะคะ ก็เป็นการพบกันระหว่างมุมไบซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ โมฮันบากอนนะคะ เวลาการแข่งขันนะคะก็คือ 3 ทุ่มตรงค่ะบ้านเราเนาะ ส่วน rate ราคานะคะ ส่วน rate ราคาเนี่ยถ้าดูจากหน้าเว็บนะคะ ตอนนี้นะ ราคาก็คือเป็นราคาเสมอนะคะ ราคาหลักคือราคาเสมอนะคะ เลข0เพราะฉะนั้นจะไม่ตรงกับอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นมุมไบซิตี้นะคะ ต่อครึ่งลูกนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ข้อมูลเชิงลึกกันก่อนดีกว่านะคะ สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะคะ เคยเจอกันมา 4 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นมุมไบซิตี้นะคะ ที่ชนะทั้ง 4 นัดเลยเนาะ นัดล่าสุดนะคะที่เจอกันนะคะ ก็ปี 2021 นะคะ เมื่อ ปลายปีนี่นะคะ เมื่อปลายปีนี้เอง เดือน 12 วันที่ 1 นะ ก็จบสกอร์ไปทั้งหมดนะคะ 6 ลูกเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากนะคะ เยอะมาก over 2 ครั้งนะคะ under 2อ่ะ ก็จริงๆ สกอร์สูงก็ไม่น่าจะต้อง ดูอะไรมากมายนะคะ นี่ นัดล่าสุดนะคะ มี 6 นัดใช่ไหม นัดก่อนหน้า6 ลูกนะคะ มี 6 ลูก ส่วนนัดก่อนหน้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ลูกนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามุมไบซิตี้ชนะทุกนัดนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยที่ ซอสนใจคู่นี้นะคะ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมุมไบชนะหมด ทั้ง 4 นัดนะคะ และชนะขาดด้วยนะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ มุมไบนะคะ ได้เป็นเจ้าบ้านนะคะ ได้เล่นในบ้านด้วยนะคะ แต่ราคาเนี่ยตอนเนี้ยเปิดมาที่ราคาเสมอ นะคะ ราคาเสมอดูสูงต่ำนะคะ สูงต่ำเต็มเวลา 2 ลูกครึ่งควบ3เลยนะคะ ถือว่าเยอะนะสำหรับ ราคาเสมอนะคะ ถือว่าเยอะนะคะ ซอเลยคิดว่า คู่นี้เนี่ย น่าจะ สูงแน่นอนนะคะ น่าจะสูงแน่นอน นะ เพราะว่าสัดส่วนเนี่ยมันน่าจะเป็นบอลสูงนะคะ อ่ะโอเคค่ะคลิปแรกนะคะก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายเนาะประมาณนี้เพราะมันไม่ใช่หน้าบอลนะคะหน้าบอลเราก็ต้องดูวิเคราะห์กันเยอะเลยนะคะเป็นสกอร์สูงเนี่ยเราก็ ดู สัดส่วนสูงต่ำหรือว่า ข้อมูลเชิงลึกนะคะที่เคยเจอกันมานะคะมียิงไปเท่าไหร่ยิงไปเยอะหรือเปล่า ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานนะคะที่เราก็จะต้องดูกันอยู่แล้วนะคะตามปกตินะคะดังนั้นวันนี้นะคะซอก็ คิดว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์สูงแน่นอนนะคะวันนี้ซอขอให้ไปที่ สูงนะคะเต็มเวลานะ2ลูกครึ่งครบ3นะคะเพื่อนนะ โอเค สูงนะ อ่ะก่อนที่จะจบคลิปนะคะซอก็อยากจะฝากกลุ่ม VIP นะคะกลุ่ม VIP ของซอนะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะสนใจนะคะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะนำเล่นนะคะซอจะมี นำเล่นนะคะบอลสดนะคะทุกวันนะคะทุกคืนเนาะใครที่ชอบนะคะก็มาเจอกันได้นะคะในกลุ่มนะคะแอดมาที่ ID Line ส่วนตัวของซอนะคะ sh898 นะคะนี่เมื่อคืนนะคะซอก็จะโชว์บินนิดนึงนะคะที่นำเล่นไปในกลุ่มนะคะเมื่อคืนให้ไป3ตัวนะคะ สูงเพื่อนๆสามารถเช็คได้เลยนะคะเนี่ยสูง ลีกของอิตาลีซีรีส์ซีนะคะอิตาลีซีรีส์ซี3ตัวเลยนะคะ3คู่เลยนะคะให้สูงหมด ทุกตัวนะคะ ก็มีสกอร์ทันทีค่ะ อันนี้นะคู่นี้นะคะซอก็ไม่ได้แคปลงนะคะเพราะว่ามันบอลมันแข่งจบไปแล้วน้ำแคปไม่ทัน เรา ให้บินทิ้งไว้นะคะแล้วก็กลับมาดูเนาะว่าผลมันวินหรือเปล่า บินนี้ก็จะกินครึ่งนะคะเพราะว่ายิงเม็ดเดียวนะซอให้สูงครึ่งครบลูกไปครึ่งแรกนะ ก็สรุปก็คือวิน3ตัวนะคะ ซอต้องบอกเลยว่าบอลสดแต่ละตัวที่ซอให้ในกลุ่ม VIP ของซอนะคะคัดเน้นทุกตัวนะคะ ก็ได้กำไรมากกว่า 70% แน่นอนนะคะใครชอบก็อย่าลืมแอดมานะคะ มาเจอกันในกลุ่ม VIP นะคะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะใครสนใจก็ตามได้นะคะส่วนใครไม่ชอบนะคะก็ผ่านได้สวนได้หรือรอดูก่อนก็ได้นะคะไม่ว่ากัน นะ อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนเฮงๆกันทุกคนนะคะคืนนี้ วันนี้ซอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ